สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ป่าสายซิ่ง Channel ครับ สวัสดีคุณพี่คุณน้องด้วยครับ วันนี้ผมมาขับรถทัวร์ อี พี สาม คลิป อี พี สอง ก็จะมีผิดพลาดนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยครับ โทรศัพท์เขาบอกว่าให้เราล้างพื้นที่ครับ ก็เลยทำไม่เยอะ วันนี้น่าจะไม่ทำเยอะแหละ น่าจะประมาณนิดๆหน่อยๆแหละ เนี่ยวันนี้เปลี่ยนรถคันมาใหม่ฮะ เป็นรถหกล้อ อ้าว ปิดได้ซะงั้น กดพวงมาลัยนี้บีบได้ตลอดเลย ผมเปลี่ยนรถคันมาใหม่เป็นรถหกล้อยังไม่แต่งอะไรเยอะเหมือนรถแปดล้อนะครับ วันนี้เปลี่ยนกันบ้างฮะ เอ้ยผมว่าจะไปเปลี่ยนรถคันที่ที่นั้นซะหน่อยอะ เดี๋ยว อี พี สี่ เจอกันนะ เป็นรถคันสีดำอะ ว่าจะได้ขับอยู่นะ อุ้ยน่าจะไม่ได้อันเนี้ยแหละเนาะ ว่าจะขับรถคันสีสีดำซะหน่อยฮะ วันนี้ขับรถหกล้อกันบ้าง แต่ว่าห้องห้องโดยสารเป็นแบบดีไซน์เดิม แต่ว่าไม่ได้ใช้ iPhone นะ เป็นกระเป๋าเงิน กระเป๋าเงินใส่อะไรก็ได้ฮะ รวยรวยรวยเศรษฐีครับ มีเงินตั้งแปดแสนเลยครับ คราวที่แล้วที่ไม่ได้ทำคลิปอะมีเงินตั้งหนึ่งล้านบาทเลยครับ โหดมาก น่าจะเงินไทยนี่ก็ประมาณสิบสามล้าน อันนี้แค่หนึ่งล้าน หรือไม่ก็เป็นดอลลาร์หรือก็ว่า พี เอส เนี่ยเงินอินโดนีเซีย เงินไทยอ่ะ หยุดไฟแดงอะหยุดไฟแดงไหม จะเล่านิทานนะ วันนี้รีวิวไม่เยอะครับ ประตูก็จะเป็นแบบนี้ก่อนหน้านี้จะเป็นประตูแบบตรงกลางนะเป็นรถแปดล้อ คันนี้จะเป็นประตูแบบปกติ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน เปลี่ยนรถกันบ้างนะฮะ เปลี่ยนรถกันซะหน่อยฮะ ดูดีว่ารถจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่คันนี้ นี่ก็เป็นรถที่ผมขับไปตั้งแต่ อี พี สอง กับ อี พี แรก นี่คันนี้ฮะ อ่า ประมาณนี้แหละครับ สีม่วง รถสีม่วง สองพันยี่สิบเอ็ด แอบเอามาครับ <laughs> แอบเอามาก็สวย สวยดีครับ รถคันนี้ โฆษณาอีกแล้วอ่ะ โฆษณาแต่ซ้ำๆเดิมๆอยู่เนี่ย ไปไปหยุดไฟแดงก็จะไฟเขียวฮะ ดูดิว่าเราจะอยู่ในบขสไหม อืม อ่ะติดไฟแดงอ้าว ไม่ปิดอันเนี้ย หรือเปิดที่ปัดน้ำฝน ไปแล้วเราตรงไปครับ เฮ้ยลืมเปิดไฟอ่ะลืมเปิดไฟ โอ้ โคตรเท่ รถสีม่วงครับ <laughs> สีม่วงตัดดำ ใส่กันชนมาด้วยครับ รู้สึกว่าไอ้ไอ้สปอยเลอร์ไอ้ตรงข้างหลังรถคันผมนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนสีเลยฮะว่าจะเอาสีอะไรดีน่าจะสีขาวน่าจะสวยนะ ว่าจะเปลี่ยนสีม่วงสีม่วงมันทำมันแบบมันมืดมืดอ่ะผมชอบแบบ ไฟมากกว่าฮะ ผม เมื่อกี้ รถตู้ รถตู้ที่อยู่คันหลังสีน้ำเงินนี้เป็นรถ ของ พี่เจ๊กันกนกที่เอา ไอเอาข้าวกับข้าวน้ำเงินไปแจกให้คนเร่ร่อนแต่เมื่อวาน นะครับได้ดูอยู่ เป็นดูกันใน Facebook นี่แหละไม่ได้ดูใน YouTube นะผมเห็น เห็นตลอดทางเลยนะครับ นี่รถ นะเฟื่อง พี่เฟื่อง บี หนึ่งเก้า แต่ว่าภาคของปีหนึ่งไอปีสองหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่งครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับ ไปไปไปยินยาวกันต่อฮะ ยินยาวกันต่อครับไม่คุยให้เสียเวลาตอนนี้ ตอนนี้มีผู้โดยสารวันนี้ไปขนผู้โดยสารเหลือเหลืออยู่ในรถเก้าสิบสามตอนนี้ได้มาเก้าสิบห้าคนนะครับน้ำมัน นั่นเห็นไหม เห็นเห็นเจ๊กันกนกอีกแล้วนะครับ น้ำมันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดลิตรครับ ไปไป สายลุยครับไม่คุยให้เสียเวลารู้สึกว่ารถคันนี้จะ รู้สึกว่า กระจกมันมันจะค่อนข้างใหญ่ มันจะใหญ่ๆกว่าอันกระจกของรถรถคันสีแดงอ่ะเนาะ สีแดงที่เรารีวิวไปตะกี้นี้เป็นรถแปดล้อกับหกล้อแต่คันนี้ กระจกบานใหญ่มากครับไม่มีทีวีเลย ไม่มีทีวีเลยครับ
เลือกมาสักดอกเถอะ
ผมเลือกไม่ถูก
อยากเลือกถูกๆก็ไม่บอก
แพ็คเสริมไมเน็ตสุดคุ้ม อยากได้เน็ตเร็วกี่เมก นานเป็นวันหรือเป็นเดือนก็มีให้เลือก
คุ้มถล่มทลาย
คลิกใหม่
เมื่อกี้ผู้ได้ไอผู้ไอ ท่านผู้ชมได้เห็นอะไรไหมครับซิมไม พอเห็นระเบิดนาทีตูมระเบิดเลยครับ ผมชอบมากครับ อันนี้เมืองอะไรเนี่ยเมืองอะไรดูไม่ออกก็ต้องขอไปด้วย ยังไม่ถึงเขาใหญ่เลยครับอยู่ประมาณเนี้ย เออ แต่ก็ว่าไป เดี๋ยวก็ได้ถึงบขสอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ น่าจะไม่นานหรอกแค่สิบนาทีฮะสิบนาทีแปดนาทีก็ได้เพราะว่าโทรศัพท์ไม่ให้ถ่ายเยอะมันให้ล้างพื้นที่อย่างเดียวเลยครับ เอออย่างนี้ก็มีด้วย โทรศัพท์ที่ผมใช้ก็ประมาณสามสิบสองกิกเลย ขนาดโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆยังให้ผมล้างเลย เดี๋ยวถ้าเป็นรุ่นเก่าๆสิบหกกิกตายแน่นอนนะ เออ เออแบบนี้ก็มีด้วยครับ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสองครับ <laughs> ไป ไปครับผู้โดยสารหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสองคนครับ ไป รถสีม่วงหรือเปลี่ยนไฟตรงข้างหน้า แต่ก็ไม่เป็นไรสวยดีฮะ สวยไม่เบาครับแต่ว่าเป็นรถสีดำ สีดำใส่สีม่วงครับ แต่นานแล้วโอ้ย ไอ้ตั้งแต่นานนี่คือ รูปอันนี้ฮะ นานแล้วแต่ว่า ถ้ามันเป็นรถแบบสูงๆกว่านี้มันมันก็เห็นหน้าไงแต่ว่าอันนี้มันมันมีกระจกด้วย เขาตัด ไอ้ตัวเกมเนี่ยมันตัดหน้าออกให้นะเพราะว่ามันเป็นกระจกมันมีกระจกให้ผู้โดยสารส่องนะครับ มันก็เลยได้แค่นี้ก็ต้องพอใช้ได้นะ เนี่ย เนี่ย จะหยุดไฟแดงตรงนี้ไม่มีไฟอุ้ย ตูม ขอโทษครับเออรถพยาบาลด้วยนะ น่าจะไปส่งคนคนโควิดนะเนาะ ไอ้ที่ปีป่อบ่อยๆนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุนะบางทีก็มีนะ บางทีก็มีนะแต่ว่า ช่วงนี้ไม่มีแล้วอะอุบัติเหตุ ไอ้ที่ปีป่อนี่คือ เขาจะเอาคนคนที่ติดโควิดเอาไปส่งที่โรงพยาบาลสนามเพื่อเอาไปกัก <coughs> เอาไปกักตัวประมาณสิบสี่วันนะครับ นี่มีผู้โดยสารอีกจุดหนึ่งเราก็จะไม่ปิดประตูฮะ เปิดค้างไว้นี้ก่อนแล้วค่อยปิด <coughs> ค่อยปิดนะครับผมใจเย็น รีบรีบรับครับ รีบรีบรับจะมีรถคันอื่นจะมารับนะฮะ คราวนี้แหละเงินเยอะแน่นอนครับคนเศรษฐีแน่นอนครับ ระวัง ระวังรถคันหลังแซงนั่นไงรถกระบะสีขาวแซงไปแล้วครับ มัวแต่รับผู้โดยสารครับรับก็รับไปเหอะอยากได้ตังค์เยอะๆ สมมติว่ามันมองไม่เห็นวะ หาแบบนี้ รับ ถ้ารับทุกจุดนี่ได้เงินได้เงินเยอะนะถ้าเรารับแบบ ถ้าเรารับแบบว่า รับ รับแบบว่าเออถ้าเรารับแบบน้อยๆไม่ครบทุกจุดนะเราจะได้เงินน้อยๆ อันนี้รับครบทุกจุดเลย นะครับ น้ำมันนี่ น้ำมันนี่ยังไม่ต้องเติมเนาะเหลืออีกเยอะอยู่ประมาณร้อยกว่าลิตรอะร้อยหกลิตร คือแซงได้แซงอะ อุ้ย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  แซงผมว่าจะแซงนะแซงได้แซงครับ จะแซงแล้วครับทั้งรถพยาบาล อย่าพึ่ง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 เอ้ย เกือบชนครับ เฮ้ยเกือบชนอะ เกือบชนนิดเดียวเนาะ ขับรถสภาพแบบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยฮะเพราะว่า ขับรถแรงไปหน่อย แรงทุกคันบอกเลยครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง สิบนาที ครบสิบนาทีแล้วอ่ะ ไป ไปโก้โก้โก้เอา <laughs> อะไรของพวกเขาเนี่ย อ่ะให้เขาไปก่อนเลย เราจะลิงก์แมปอยู่แล้ว ถึงบขสไหมเนี่ย ถ่ายนานไม่นานหรอก สิบนาทีได้ยังไง เยอะๆมันก็ไม่ได้อะมันให้ล้างพื้นที่อย่างเดียวเลย ล้างขี้ โทรศัพท์นี่มันขี้บ่นจริงเลยสามสิบสองกิกอะ เออมันรูปอย่างใดอย่างหนึ่งออก ไม่งั้นมันจะไม่ค่ะนี่ไงถึงเขาใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ถึงภูเขาใหญ่แล้วโยโฮ ตอนนี้ยังไม่ถึงเขา ภูเขาไอตัวที่เราเคยดู YouTube ไปเมื่อกี้อะ ช่องอะไรไม่รู้อะ ที่เขาขับรถอินโดนีเซียขึ้นเขาชันๆน่ะแล้วก็ฝนตกบ่อยๆอะ แล้วก็ขับรถสแกนเนียขึ้นมา คันสีขาวอะ สีขาวน้ำเงินอะเอ้า คันสีขาวแบบสีฟ้า แล้วก็สีเทาอะเออนั่นแหละ ดูก็ดูอยู่นะ นั่นแหละไอ้ที่เขาชันๆอะไม่รู้ชื่ออะไรอ่านไม่ออก สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ